เฮาอยู่ในป่าหมองหิมพานต์อ้ายุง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 กินตาเดียมพี่น้องซอยแน่ซอยแน่ยุงเอ้ยตาข่อยหวานขนาดนั้นเลยบ่ ป้าพี่น้องอันนี้แหละคือ กล้วยแมงขนุนเนาะ หูเพิ่นมาออกปองค่ะแก ได้ไหม เด็ก
เด้
เห็นบ่พี่น้อง
เออ
อืมป้าพี่มาแดงค่ะแก ซับจนปีกมันขาดเอ้ย
สองสอนเด้ สามสอนพี่น้อง
เสียไหม
ดีมพูดบ่เปลี่ยนต้องใช้อันหลายอยู่สิจัง
ใบแม่นกล้วยนี่มันกล้วยใหญ่ สามพี่น้องสี่อยู่จักมีเรื่องคุณน่ะป้าเด้ป้าเป็นอยู่น่ะพี่น้อง บ้านพี่น้องบ่ฮู้เอิ้นแม่งหยังบ้านสะดีมเอิ้นแม่งฮีหมอย สบายดี สบายดีสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดรีมสาวลาวสิบแปดคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ดรีมก็หลังจากที่ไปอันฟังเที่ยวฟังไทยมาเนาะพี่น้องเนาะพาในเรื่องกับพญดอนไปกะ ดนดนเทือนในรอบสามสิบปีเนาะไปเที่ยวทะเลกับพี่น้องเอ้ย หลายๆคนก็สิว่าน้องดรีมคือมีเงินหลายแถไปเที่ยวนั้นเที่ยวนี้พี่น้องเอ้ยก็บ่มีหลายดอกเนาะแต่ว่าเราก็เออพอได้ ค่ารถค่าล่างอะไรก็ต่างว่าเราก็ไปถ่ายคลิปเลยพาพ่อแม่ไปเลยเนาะพี่น้องเนาะว่าอายุคนเฮาก็แก่ขึ้นนับมื้อเนาะฮู้แต่มื้อเกิดบ่ฮู้มื้อตายเนาะพี่น้อง ให้ได้ให้พ่อแม่มีความสุขเฮาก็เฮ็ดเป็นดนเทื่อเนาะจ้า แต่คลิปนี้ก็สิออกล่าคือเก่าเนาะตามวิถีชีวิตพี่น้องช่วงนี้ก็ฝนหากก็ตกเทื่อเดียวเนาะถ้าได้ได้กาได้มุงเฮาก็สิไปหาขุดแมงขนูนเลยค่ะไปเบิ่งหมักไฟอยู่คำอีกรองเบิ่งเนาะพี่น้องว่ามันสุกหรือยังเนาะจ้าออกล่าใส่ล่าคือเก่าเลยจ้ามื้อนี้เนาะ มาลุ้นกันว่าสิมานอยู่บ่เนาะจ้าพี่น้อง แดดก็แดดแดดแดดจนสิเป็นลมนะจ๊ะ ดีมว่า เอฟ ซี ว่าดีมว่าไวดีมก็สิพยายามเว้าช้าลงนะจ๊ะพี่น้อง แบบวิถีชีวิตเฮาก็มันบ่คือแต่ก่อนนะพี่น้องหาอยู่หากินก็ดิคุมื้ออิหยังก็หายากแหน่มันเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่เนาะจ๊ะแถมบวกกับฝนก็บ่ค่อยตกเนาะพี่น้อง มาก็มีแต่ลมพายุมาเนาะจ๊ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ออกล่าเด้อจ้า
พี่น้องว่า หา หาหลายไป
บอดี้การ์ด บอดี้การ์ดเด้อพี่น้อง เกียรติของความใช้ได้ไหนสติไว้ต่าง พี่น้องสบายดีสบายดีอีกครั้งหนึ่งเนาะตอนนี้เราก็มาหอดดงคำอีกแล้ว ใครเนี่ยเป็นงัวบ่ทันมาหอดก่อนพี่น้องสั่นแหละเฮาบ่ทันงัวก็คือ สิเอาหมักม่วงก่อนนะพี่น้องเนาะโอ้ยหมักม่วงหมักม่วงกระซ้อเด้พี่น้อง ที่ว่ายัดโบกหั่นเด้ปาดอองตองแก้มเจ้าอองตองหั่นนะ
มาแล้ว โอ้โห
แม่หมักนัดนะงัวมันก็ดึงมาตัวหัวแห้งเลยน่ะ พอเอา เอาใส่รถนะเอาไว้งัวเฮากินมันบ่ทันได้สุก เออใส่ต้มปลา
เรียกมา
ป้าหมักนี่ที่มันเหลืองค่ะแค่ ป้าแม่อองตองแห้งเลย อันนี้ก็คือหมักม่วงกระซ้อนะพี่น้อง ยัดโบกข้าวเหนียวอ่ะเด้ คันคันงัวมานี่บ่ทันเด้พี่น้องป้าแก้ม ใครได้มันทะลุขึ้นมาหอดป้า
เหี่ยว
มันเที่ยวไหมเด้เด้
เด้ ว้า
ป้าพี่มาเหลือง
หาเรื่องหมังเรื่องเลยดิ
ป้าพี่น้องพี่มาเหลืองค่ะแค่ เห็นว่ามันยังเหลืองกันดีเนาะ พี่ทางนี้มา เหลืองค่ะแค่ หมักม่วงกระซอ โอ้ยมันเน่าละ ยัดโบกยัดโบก
โอ้สองหมาสิ
<laughs> สาม พี่น้องมีแต่หมัก อืมหอมค่ะให้เลยแม่ให้จะกินหมักนี่ก่อน มีแต่หมักเหลืองๆ โอ้ยหมดแดง
เดี๋ยว
นี่ ใบโบกข้าวเหนียวใบโบกข้าวเหนียว นี่ ป้า ป้าพี่น้องนะเปื้ออยู่ดินนะ อันนี้ก็ก๊กของซุ้มเฮาเองด้วยพี่น้อง อยู่กระดงคำอีกแหละโอ้ เรื่องค่ะพี่น้องไฟมาของมองใบโบก เอามา มาสรุปผลงานให้พี่น้องมาก่อน
มันมีจัก ทดสอบ
นี่พี่น้องเออถอลง
งาม บายเขา
เอาห้าเขากิน
ว่าได้แล้วไปกินเขาได้จะนอนหิว
นะพี่น้อง ทั้งลุมหมดแล้วมีแต่หมากสวยๆนะนะ ต้องไปดอนเก็บมีแต่หมากบ่ได้เหลืองปานใดนะ ถ้าดีมเก็บอยู่ข้างล่าง เอาไปบายโบกกินเขาด้วยพี่น้องเด้อ นี่ หลังจากเก็บบางม่วงมาพี่น้องเนี่ย เหลืองๆค่ะค่ะ เลือกก่อนว่าอาชีอาหมากได้กินกินเบิดสอง ก็สิมาเฮ็ด ยัดบวกเขา เหนียวมักม่วงเลย นี่ อือหือ อืม หวาน อืม อืม ถึงเวลาที่ดีมลอยคอแห่รอคอย นั่นก็คือ เอาสิยัดมะม่วงใส่เด้อพี่น้อง <laughs> ยัดมะม่วงใส่ยัดข้าวเหนียวลงไป ก็เอิ้นว่าข้าวเหนียวยัดโบกมะม่วง มะม่วงยัดโบกเอิ้นว่า ถามมาบ่ถือของกินก็ได้พี่น้องถายามมะม่วง มากินกับมะม่วง ยัดโบก นี่ฮะก็บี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 ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ให้มันเข้าเนื้อเข้าหนัง แล้วก็ กินได้พี่น้อง อืม แซ่บ ออกออกล่าอีกแล้วเสือซ้ายล่าเฮาพร้อมออกล่าอีกแล้วจ้า อันก็คือล่าแมงจีนูนแต่ว่าพ้นหักกระตกเทือเดียวยังมาลงแหงมาลุ้นกันว่าสิมานอยู่ พี่น้องแมงขนูนมันสิมักอยู่ตามกกไม้เนาะเฮาต้องหา หาคุ้ยมันอยู่ตามกกไม้เด้อจ้ะ ลุ้นกันว่าสิมีอยู่บ่ โอ้ฝนยังทันแหละนี่ <coughs> ฝนตกเทือเดียว
นี่กว่านั้นเด้
เออ จ้ะ ป้าพี่น้องตากล่องตาดีเลยอันนี้เห็นป้าพี่น้องอันนี้แหละคือ คุ้ยแมงขนูนเนาะ นี่ คุ้ยแมงขนูนจ้าซุ่มซุ่มซุ่มให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยบางคนเขาจะบ่หูเด้ เด้อพี่น้อง เด้ คุ้ยแมงขนูน เวลาขุดเฮาก็นำหูมันพี่น้อง มันสิหูมันสิเป็นวันลงนั่นนี่เด้อจ้ะ <coughs> ดิดินเพื่อยังแข็งเห็นไหมมาลุ้นกันมันสิสอนอยู่บ่เด้อ มันขุดออกจากกองมองที่พันเนาะ นี่สังเกตในหูมันน่ะ เด้มันสิมี ลงวันลงนี่หูมันสิหูสั้นเด้อบ่แม่นหูนอนเด้อพี่น้อง ตามชะดีมลงไปเลย มาลุ้นกัน ว่าจะมีจักโตเด้อสิเนาะ ว่าสิมีจักโต หืมเห็นแล้วเห็นแล้ว ถึงแล้วพี่น้อง เอาเด้อ ใช่พี่น้อง เด้
จ้ะ
เด้
เอาสองบ่ สอนสอง
หาก็เห็นตัวเดียว
พูดอีกอย่างนั้นก็
อันเดียวพี่น้อง หนึ่งตัวผ่านไป พูดอีกก่อน เอาแล้วมันสอนเด้ <laughs> น่าสิตัวเดียวออกตัว
ตัวเดียวเนาะ
นี่เด้อพี่น้อง
เป็นน้อยๆแต่ว่า
ตัวเดียวได้อจ้ะ โอ้ยเดี๋ยวพี่น้อง นี่ นี่ เป็นหูลงไปนี่ ขุดชิ้นเสียง นี่นั่นน่ะ อ่ะเห็นสองขวย ออกลาหาอยู่หากินคือเก่าเด้อพี่น้อง ก็เข้าสู่หมดปกติถ้าฝนตกนะอาหารกับพ่อมีอยู่แต่ถ้าฝนบ่ตกกันตี้ หาอยู่หากินกันเนี่ย เสร็จแล้ว มัน หาลุ้นกันพี่น้องสิไม่จักโต อันนี้มันกระสอนเด้ เด้เด้ นั่นแหละแม่ เดี๋ยวพี่น้องตัวงามงาม ตัวแดงๆงามๆ
ตัวสอนบ่
เบิ่งก่อน เบิ่งอีกก่อนว่ามันสอนก่อน
ทั้งตัวมันสี่หาหกตัวเห็นไหมไม่ใช่ไง
อันนี้ควรบ่อยากเสื่องมันใหญ่เป็นได ช่วงพ้นน้ำมาท่าตกนะมัน เด้ โอ้ยตัวที่สองนะพี่น้อง โอ้ยสันสองตัวนี้ เบิ่งอีกก่อนสินะ สองตัวแล้วได้ควร
อืม
มาชิ มาชิมีแต่สองตัวเนี่ยพี่น้องไว้นะ โอ้ลงมาทางนี้เลยโอ้ยเอ้ย เนี่ย
ก็จะโคตรแบบนี้มันตาย
เนี่ยมันจะเห็นอยู่บ่เนี่ย โอ้ย
เดี๋ยวนี้จะ
เยอะ
คอยสิเลี้ยงเนาะ
ดูดิ เออ นี่พี่น้อง หนึ่งตัว มันมาเบิ่งเจ้ากับมันสอนนะจ๊ะ เด้ อ่าพี่น้องสองตัว สอนสองละ อันเด้พี่น้อง กล้วยมันก็สิแบบสีเด้อ
ว่าอยู่หาบ่ใหญ่แกนเรียกว่าตัวหนา มันบักตัวหนา
ว่าบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องเด้อ สังเกตเบิ่ง
หูน้อยหูน้อยหูน้อย
หูน้อยก็ตัวเดียวแหละพี่น้อง
โจกหูมันลงไว้แล้ว
เด้หูมัน
เออ
โอ้ย
บ่งคือ แต่ว่าหูบ่งคือ
บ่หูมันขนุนแหละ สิหูเบิ่งเกลือได้โอ้ นี่ เป็นวันแล้ววันนี้พี่น้อง นี่เรื่องสิว่า
มันสิเป็นวันลงพี่น้องหูแม่ขนม
วิธีขุดนะสำหรับคนที่แบบหูอยู่แต่ว่า เคยเห็นแต่ว่าบ่เคยขุดเด้อพี่น้อง
บ่เพี้ยนก็บ่ได้
อืมมันต้องใส่ความเพียรพยายาม ในการขุด ละมันลงไป นี่แหละ
พอแล้ว พอแล้ว
เออมันชัดมากนี่บ่
บ่หูมันบ่ชัดมันอยู่ตรง
ดิ <laughs> มันบ่ชัดหั่นเด้
มันก็นอนเนาะ
นั่นนะ
มันเป็นขวยมันเป็นหูเนาะ
มันเป็นหูพี่น้อง
น้ำหู
อันนี้ห้อยเขาเจ้าขุดแหละแต่ว่ามันน่ะอ่อนขึ้นนะแม่
เอาเอาบ่ได้
เด้ๆถึงเลย เขาจะเอาบ่ได้พี่น้อง แล้วมันก็อ่อนขึ้นมาอีกข้าวค่ะ ถึงแล้วถึงแล้ว เด้
เด้เบิ่ง
อ่ะให้ เอฟ ซี เบิ่ง
เออเป็นหมุงเนาะ เออ
เห็นอยู่บ่
อันนี้ฝนบ่ตกนี่นะคันฝนตกเทิงยุ่งเทิงหิ
อันเด้ ไป
เออ
มันมันจ้า พอดี อาสิสวนหลายตัวอยู่แน่ จับจ่ายเบิ่งเด้อพี่น้อง นี่ นี่ โอ้มันพัง พี่สิเรื่องไหวพี่น้อง <laughs> นี่ว่าก็เด้ สิบ่ให้มันดุดลงเลยบ่เนาะพี่น้องว่ะ หัดจับตามันเลยพี่น้องตอนนั้นขึ้นมา อยู่ในอยู่ในเหงาเปล่าเด้
แน่
หนึ่งตัวแล้ว เดี๋ยวพี่น้องเห็นละเห็นละ ควายใหญ่ได้เนี่ย ขุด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  นี่ นี่ สั้นลงเรื่อยๆ ถึงแล้วถึงแล้ว เดี๋ยวใช้เบิ่งด้วยพี่น้อง ออกมาซะเดี๋ยวนี้
ตัวเดียว
ลองขุดอีกก่อน แต่ว่ามันนี่ แต่ส่วนร้านจะอยู่ตัวเดียวเนี่ย ปองปองเขาให้ได้ไหม ถ้าจะจับมันได้พี่น้อง มันอ่องปองขนาดนี้เลย ผมชื่อว่าตัวนี้สลีมแบบ เหือไรไข่ย้อย
มือกองกับมือมืออะไร เดี๋ยว
เอ้ย
มือกองมืออะไร
เทิงเลยพี่น้อง โตเทิงไหวกับเทิงไหวไหว ตัวเทิงไหวก็เลยถือเสียมสดีมันเนี่ย เออ เออ โอ้
นะก็
เป็นยังไงได้ไหม ใหญ่ค่ะพี่น้อง พี่น้องเอ้ยหน้าตา แบบฮ้อนแดด
อ่า
พี่น้องนะควายนะ เออดินอ่อนแบบนี้ใช่ยัง เฮ้ยสุนดาคนละ
บนเลยบันไดวะ
พี่น้อง
ตีนมันหนุ่ม
สุนดาคนละพี่น้อง พอดีมสุนดาคนแล้วเดี๋ยว ให้พี่น้อง
เด้
ให้พี่น้องเบื้องนั้นหมดขึ้นมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เด้
พี่น้องพี่น้อง อันนี้เป็นไตขึ้นมา
อ่า
ให้เป็นไตขึ้นมาดู
ไปเกิด
ไตขึ้นนะแม่นี่ มันไปเลิกสักทีนี่
ตัวเดียวนี่
พี่น้องพี่น้อง มัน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  ป้าคนนี้งามเลยวะพี่น้อง ใช่ไหม อุ้ยมีปวกนะ จังหวัดสวนจากวันนี้นะ ผักนะ <laughs> องปงอยู่ องปงครับเจ้าองปง
จับออกแล้วนะ
บอกภาษาเลย มันเป็นไม้ที่ใหญ่เติบใหญ่ ถ้าองเรื่องสิเลือกอยู่ ดึงด่างขึ้นมาก็ได้ขึ้นมา ดึงขามันขึ้นมาก่อน หนึ่งสอง <laughs> มันก้อมือเฮา งามเลยพี่น้อง สวยจุงเบย โอ้ควายนี่พี่น้อง จับตุ๊ดปูดอยู่ จับบังเด้อจ้า โอ้ยเสิงด่าคนละพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาขึ้นมาให้เบิ่ง เดี๋ยว สวยงามจะสวยงาม
มีตัวเดียวเนาะ อาหารที่ได้สองตัวเนาะตอนนี้
มันเป็นบางควาย เด้
สองเลย
เด้
แล้ว
โอ้ยเจอเสียมสะดีบซับพี่น้อง
สองตัว
ตัวที่สอง เออเท่านี้ดินอ่อนอยู่ว่ะดินดินอ่อนก็อยู่ทางเหนือนั่นน่ะ เด้ เฮ้ยเด้ สวยงามจ้ะพี่น้อง นี่ <laughs> งามเลยพี่น้องเนี่ย งามอยู่ไหม กว่าที่ได้เบิ่งเฮือเบิ่งเฮือคนพุทธพี่น้อง มันมันเนี่ย แม่งขนุนนะจ๊ะพี่น้อง บางคนเอิ้นแมงจีนูน คักแห้งเลยแต่ว่าสอนนะจ๊ะเนี่ยเนาะ สอนซองมาจ้ะกว่า อู้ดินทรายจ้ะ
อ่อนเนาะ
ดินทรายซ้ำพี่น้อง พี่ มันสัตว์ ไปทางไหนฮะ พุดออกเลยเลยนะ เดี๋ยว หนึ่งตัวผ่านไป
โมเป็นหูจนเป็นว่าน
ตัวนี้เป็นวัน
เป็นพระที่นู่น
แต่วันกะ แต่พอหาโจกไปมันก็มีหัวนี่มันก็ลมบัวบัวลง อันนี้ขุดง่ายอยู่ฐานบ่มีหางใหม่
เป็นว่าน
ฐานมีหางใหม่แล้วมันขุดยากพี่น้อง จับตาเบิ่งเด้อพี่น้อง ว่ามันสิเลิกหรือสิตื้นนะ เด้ถึงเลยถึงเลยแม่เบิ่งก่อน พี่น้องอีกทีเบิ่ง เห็นบ่พี่น้อง เดตัวนะ นี่ งาม
ตัวใหญ่ว่าตัว
งามแฮง
อ้าว
เป็นหูอองกอง
รับมาถึงเลย
เด้ ถึงละ
ตรงไหว
อุ้ยสองตัว พี่น้อง
พี่น้องสองตัว
ขึ้นมาสองตัวบัดพร้อมเดียวกันเลย ถ้าอยู่สดิมประซับมัน เดี๋ยว อย่างงามเลยครับพี่น้องนี่ งามคือมือกล่องหรืองามคือคนคุดพี่น้อง ไปเลย นี่ <laughs> เฮาอยู่ในป่าโมหิมพานต์อ้ายุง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 กินตาเดียมพี่น้องซอยแน่ซอยแน่ ยุง เอ้ยตาข่อยหวานขนาดนั้นเลยบ่ บังอาจมากินห้างขิวข่อยห้างตา <laughs> ยุงพี่มาตะหัวแท้นี่นะ พี่น้องเอ้ยย่ำเขาปลากับลุยเต็มทีเลยพี่น้องเสือไส้ละ แต่ว่าแบบฝนยังบ่ทันได้ตกปานใดนะพี่น้องตกเทื่อเดียวกับบ่ได้แห้งปานใด ก็เลยว่าถ้ามันตกเข่งๆแบบดินอ่อนมันก็สิเข้าแบบซ้อนอยู่หลายตัวนะจ๊ะพี่น้องพญาดอนเก็บหมักม่วงหิมพานต์เด้อพี่น้องเก็บในมันดอกว่าแม่นหมักม่วง อันเด้ เก็บเอาตามนี่นะจ๊ะ มันหล่นแล้วเก็บเอา ซิมสดีมคุณมันขนูน โลจักบาทปะ
โล
จักพัน หาพัน
เจ็ดพันเขามาสั่งเลย
โลเจ็ดพันประมาณสิบสิบสามบาทนึงเนาะสิบสิบสองบาทสิบสามบาท
เสียได้มาเหี่ยวพานนี่
เสียหรือเฮีย เป็นเฮียพี่นะ ว่ามันเป็นเฮียได้
เหียหรือเสีย
เป็นเฮียเป็นเฮีย นี่หูนี่พี่น้อง ให้มีเรื่องคุดเลยอ้าวคุดอะไรแม่
บ่
จัดการเลย
เรื่องสุด
อืม มีเรื่องพยาคุดแห้งพี่น้องมือกล่องให้มือกล่องคุดแน่เพิ่นว่าเลย จะซับได้ไหมอะมันบัวบัวลงนะ แม่จะซับได้มันสอนได้นะ เพราะมีเรื่องเพิ่นอยากซับไปเลยพี่น้องถึงยัง ไปได้เลยนี่ นี่
ว่าแล้วสอง
สองตัวว่าแล้วสะดีมบ่
สองสอนพี่น้อง
สะดีว่าบ่มีผาพี่น้องสังเกตจากควายมันนะถ้าควายใหญ่นะโอ้เห็นแล้วว่าแล้วอีแม่ต้องซับนะ
เพิ่นมีสุแหละ
นี่ ซับจนปีกมันขาดเอ้ย
สองสอนเด้ สามสอนพี่น้อง
ใช่ไหม
ดีมพูดบ่เปลี่ยนต้องใช้อันลายอยู่จัง
ใบแม่นคุ้ยนี่มันคุ้ยใหญ่ สามพี่น้องสี่อยู่จักมีเรื่องคุดน่ะป้ามีเรื่องคุดมานะพี่น้อง
สามสอน
สามตูสามสอน สามสอนเฮ้ยตั้งตั้งตั้ง
สามสอนพี่น้องสามสอน
ไม่ใช่เรื่องบุกโจมตีแล้วพี่น้องดินนั่นนี่มันลมแม่ โอ้โหแล้ว มาเบิ่งเด้อเพิ่นสิได้จักสอนพี่น้อง อันนี้เฮาอุ้ยแม่เฮาเห็นลายนะคุ้ยมันแม่เด้กกนี่กับแม่นสองคุ้ยนะ ดินมันลมได้นี่นะ แม่มันขึ้นแล้วอุ้ยแม่ซับมัน
สามหัวสามหางมันแหละสิตายมันแหละ
โอ้ ว่าแล้ว
เด้เอ้า
สองสอนได้พี่น้อง
สองสองกับลูกมัน
ลูกมัน ป้า หูเพิ่นมาออกปองค่ะแก อ่า ซับกินแล้วก็ง่วงเนาะ อู้ดินแบบนี้นะคะข้างเลย ถามด้วยพี่น้องใส่พี่น้องเบิ้ง เสียพี่น้องเบิ้งแบบว่ามันอยู่แบบใดนะแม่ ถามเด้อ เขาเสียพี่น้องเบิ้ง ว่ามันอยู่แบบใด เด็
เด้
เห็นไหมพี่น้อง
เออ
นี่ป้าพี่มาแดงค่ะค่ะ เบิ้งดูมันสีสอนอยู่อ่ะ คุดมันก่อนไปคุยแบบนี้เป็นนั้นเลย มันน่าสีสอนเนาะ ตัวเดียวพี่น้อง
เบิ่งได้พลังงานของเอาไม้คัดนะ
ตัวเดียวตัวเดียว
คัดนะเนี่ย
ไว้นี่ คักคัก เออ เอาปรุงแบบนี้ให้เข้ามาค่ะ เอาก็เกิดออกค่ะ เอาก็คือไป ฟังดูพี่น้อง จับตาเบิ่งนี่นี่หูมันอยู่นี่ ถ้าบีบแสเบิ่ง หมองมันอยู่มันนอน มันเป็นจังใดโอ้ยบ่แม่นหูนั่นเด้ หูนั่นมาใส่วะ นี่เด้
เด้
แม่นบ่แม่ นี่เด้
เด้ตีนเลย
จริงงวดๆเลยพี่น้อง
เด้
นี่ เอ้า
ว้า
บ่แม่น่เออ
เล ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ยพูนตัวน่ะ
อันแรกมันขึ้นเทิงมาได้วะ
โอ้ยกันนั่นเนาะ
พี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องซื้อแม่งว่าแม่งขี้หมอยไม่เรื่องว่านะบ่แม่นว่าบ่สุภาพเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อ เด้ป้ามันอยู่น่ะพี่น้อง บ้านพี่น้องบ่ฮู้เอิ้นแม่งหยังบ้านสะดีมเอิ้นแม่งขี้หมอย <laughs> เพิ่นเป็นคนตั้งชื่อน่ะอยากเห็นหน้าคนตั้งชื่อมาแรงอันนี้เด้เนาะ นี่พี่น้องอันนี้เออนี่เด้เด้นี่ แมงหีหมอยตัวหัวแหงเลย นี่เด้ มันก็ไตไปพี่น้อง ไตไป นี่อ่ะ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  ไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้ว แมงหอยหมี <laughs> อย่ากลัวดิมันไตไว้ ป้าเดี๋ยวพี่น้อง มันไตไป อย่ากลัวคนต่างซื้อกันน่ะ สรุปผลงานพี่น้อง เอ้ายังมีอยู่พี่น้องสรุปผลงานเด้อได้ประมาณสี่หาสิบตัวนี่แล้วจ้านี่ป้าแดงขาแข็งเลย มันสอนสองสอนสามพี่น้องยังบ่ยังบ่สอนหลายเพราะว่ามันอันนั้นเด้
เอานับดู
เพราะว่าอันดินยังยังแห้งอยู่พี่น้องถ้าดินชุ่มๆฝนตกมันก็สิสอนหลายตัวเนาะบ่งามแต่หากินมาเด้อจ้า
ก็ละ
พี่น้องพญาดอนก็ได้มักม่วงหิมพานต์เนาะได้อยู่ประมาณสามพัน <laughs> ได้อยู่ประมาณสามพันพี่น้องขายโลเจ็ดพันกีบประมาณสิบกว่าบาทพี่น้องสำหรับคลิปนี้ดีบกะสิฝากไว้ซ้ำนี้เด้อจ้ามื้อนี้ก็ออกล่าหาอยู่หากินเนาะนั่นก็คือหาแมงจีนูนแบบฝนยังบ่ทันตกดีพี่น้องมันหากะตกเทื่อเดียวนะถ้าตกหลายเทื่อมันก็สิแบบดินก็สิอ่อนมันก็สิเขาสอดหลายเนาะจ้าเฮาก็ได้หมักไฟได้หมักม่วงงัดบวกเนาะพี่น้องหมักไฟก็หมักไฟแบบปานกลางนะบ่เชิงว่าสมนะพี่น้องค่ะมันสุกมันก็หวานพอได้กินอยู่เนาะจ้าคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องหาอยู่หากินตามวิถีชีวิตบ้านเฮาก็แบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้ดีมกับพญดอนแม่ยาเลี้ยงเลยจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าสบายดี